สวัสดีค่ะ คลิปนี้ย่าจะมาบอกว่า การอ่านออกเขียนได้เนี่ยนะ มันเป็นต้นทางหรือเป็นต้นน้ำของการเรียนรู้เลยนะ ถ้าเราอ่านออกเขียนไม่ได้ การเรียนรู้มันก็จะ ไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะเรา เราไม่สามารถที่จะไปอ่านหรือจะไปเขียนอะไรอะไรได้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นต้องอ่านออกเขียนได้ไว้ก่อน นะคะ เพื่อให้การเรียนรู้สามารถดำเนินได้ นะคะ ไม่โดยเฉพาะเรื่องการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ย นะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ว่าโฟกัสเรื่องการเรียนรู้ด้วยตนเอง คือการเรียนรู้ใดๆเนี่ยมันก็ต้องทำด้วยตนเองอยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ใช่ไหม เราก็จะไม่มีทักษะใดๆในการที่จะรับรู้ เพราะฉะนั้นนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ นะคะ เป็นตัวหลัก ถามว่า มีปัญหาไหมในการอ่านออกเขียนได้นะคะ ย่าได้ฟังมาอยู่เนืองๆว่าป สามก็และ อ่านยังไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดขึ้น ภาษาอังกฤษเนี่ย อันนี้เห็นได้เอง ว่า อ่านไม่ถูก อ่านไม่ออก ไม่เข้าใจ และทีนี้จะทำอะไรล่ะ มาถึง ระดับปริญญาตรี ระดับปีหนึ่งแล้ว ยังไม่สามารถที่จะใช้ทักษะเพื่อที่จะผลิตผลงานได้เนี่ย แล้วจะไปยังไง จะไปสู้กับใครได้ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นน้ำเนี่ยมันต้อง เอาให้อ่านออกเขียนได้มา ใช่ไหมคะ ตั้งแต่ชั้นนั่นแหละ ป ห้า ป หก เนี่ย ต้องได้มาแล้วนะคะ พอเข้ามหนึ่ง มสอง อู้ อันนี้มันต้องเริ่มเป็น ประโยค เป็นการเขียน เป็นทักษะพูดได้และอะไรอ่านได้และ เป็นระดับสูงขึ้นมาแล้ว แล้วจะทำยังไงอะ ถ้าเกิดยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ย แล้วจะไปเรียนรู้เพิ่ม มันก็เหมือนอะไร ดินไปพอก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  ปัญหาหมักหมมหมักหมม นะคะ เนี่ยแหละ นี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอ่านออกเขียนได้ จะทำยังไง ผู้สอน โอ้ย นักเรียนเยอะค่ะ ทำยังไงล่ะ ใช่ไหม เทคนิคต้องมาแล้ว อืม แล้วจะมาเล่าให้ฟัง มีเรื่องเล่านะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ